สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับผมอีกหนึ่งคลิปนะครับ ขอให้โชคดี มีความสุข แนวทางสูตรดึงดูดโชคลาภ3ตัวตรงชุดเดียว มาแล้วนะครับ สำหรับงวดวันที่1ผ่านมานะครับก็ถูก งวดนี้เรามาตาม3ตัวในวันที่16ธันวาคมดูนะครับ สูตรตัวนี้เลยนะครับ ก่อนชมสูตรดึงดูดโชคลาภงวด16ธันวาคม67โปรดได้มาฟังคำเตือนของทางช่องกันนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ขอบพระคุณนะครับ อย่างนี้เลยนะครับเนี่ยออกที่21ออกที่221นะครับเนี่ยออก221เลยนะครับ แล้วมาดูงวดที่เราจะลุ้นกันในงวดนี้นะครับ4ขอให้มานะครับคุณครับ4 5 6 7 8ใช่ไหมครับมา8 4 8ออกหรือไม่นะครับเราตั้งตรงนี้เลยนะครับ4 8 4 8แล้วนะครับ9 0 1 2 3นี่นะครับมันก็มี4 3แค่นี้เองนะครับคุณครับ ทีนี้เราจะเอาตัวไหน ครับสวัสดีครับก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับงวดที่แล้วนะครับก็43เลยนะครับ วิดีโอที่อาจารย์ให้ดูเมื่อสักครู่นะครับคุณครับก็เลขมันออกอย่างนั้นจริงๆนะครับ มันก็ผ่านสายตาคุณไปแล้วนะครับบางท่านก็โชคดีนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะนำเลขง่ายๆนะครับก็นำมาเพียงแค่นี้นะครับ ช่วงนี้มันจะเข้าเป็นเลขวิ่งนะครับแล้วก็มา3ตัวตรง3ตัวตรง3ตัวตรงงวดนี้นะครับมันเป็นเลขที่กำลังแรงสุดๆนะครับอาจารย์ก็คิดว่ามันจะเดินต่อนะครับก็เลยเอาสูตรนี้มาให้คุณได้ชมก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปชม ช็อตเด็ดนะครับในนาทีสุดท้ายก็ ทำให้คุณได้ชมก่อนนะครับเกิดชุดนาทีสุดท้ายของเรามันเกิดไม่ออกนะครับมันออกสูตรพวกนี้นะครับก็เอาไปเป็นแนวทางก่อนนะครับแต่เราก็พยายามนะครับว่าจะทำถูกหรือไม่นั้นนะครับก็ ยังไงนะครับงวดนี้ก็ขอให้คุณโชคดีนะครับเพราะว่าเป็น จะสิ้นปีแล้วนะครับก็ให้มันปังๆสักทีนะครับ3ตัวนะครับงวดที่แล้วเราเพียง2ตัวงวดนี้ก็อาจจะถึง3ตัวนะครับ เพราะว่าเลขสูตรแบบนี้นะครับมันแรงจริงๆนะครับเพราะมันเพิ่งเข้า3ตัว3ตัว3ตัวตรงๆเลยนะครับง่ายนะครับสูตรนี้นะครับเราจะเริ่มกันเลยนะครับคุณครับนี่เรามาตั้งนี่นะครับงวดนั้นก็ออกที่นี่นะครับ665นี่นะครับ1 2 3 4 5งวดนี้นะครับเรามาเพิ่มตัวนี้กันก่อนนะครับคุณครับเราใช้ตัวนี้บวกนะครับแนวทางนะครับก็ได้11แล้วใส่เพียง1นะครับ ตัวนี้นะครับได้8นะครับตรงๆเราเอาแค่ตัวเดียวนะครับเอาบวกตัวท้ายนะครับตัวนี้ก็ได้8นะครับเราจะหาเลขวิ่งก่อนนะครับนี่เลขวิ่ง ตัวนี้งวดที่แล้วมันได้3นะครับเนี่ยนะครับ1กับ2ได้3สูตรนี้เป็นสูตรแนวใหม่ของช่องให้แม่นๆเรานะครับตัวนี้เราได้อะไรครับได้7นะครับงวดนี้เราเอาเลขวิ่งก่อนนะครับเลขวิ่งงวดนี้ได้อะไรครับเราได้6นี่นะครับ6นะครับ6 6มันออกแล้วนะครับเดี๋ยวอาจารย์วงไว้ก่อนเลยนะครับคุณครับ ทุกงวดเลยนะครับมันเป็นเลขวิ่งนะครับ6นะครับ6เราเอาสังเกตก่อนนะครับเดี๋ยวบางท่านจะไม่ทราบนะครับเรารีบทำเลขวิ่งเลขอะไรให้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวท่านจะไป ดูอย่างอื่นเดี๋ยวมันจะไม่พลาดนะครับ ตัวนี้เราบวกกันได้1นะครับตัวนี้ได้1นะครับตัวหน้านี่เราได้12เราใส่เพียง2นะครับได้แค่นี้แล้วเราก็ร้อยเลยนะครับ สูตรพวกนี้นะครับเป็นสูตรโบราณนะครับที่อาจารย์ก็ ใช้อยู่ตลอดครับคุณนี่นะครับได้3นะครับตัวหน้าตัวหลังเราได้7นะครับ ได้7นะครับทีนี้เราเอา7บวกกับ3นี่ได้0นะครับ0 0นะครับทีนี้ตัวนี้เราจะวาง9หมดเลยนะครับเราวาง9เป็นตัวเดียวเลยนะครับ9อย่างนี้เลยนะครับ9อย่างนี้เลยนะครับเราเอา9บวกกับ0เราได้อะไรครับเราได้9นะครับ9นะครับ9นะครับ เราได้อย่างนี้แล้วนะครับเนี่ยแล้วเลขตัวนี้นะครับที่มันกำลังเข้าดีมากๆเลยนะครับมันมาหลักร้อยนะครับงวดนี้เราถือว่าเราได้2ตัวนะครับเนี่ย5กับ9นี่เขาเอาขึ้นมานะครับขึ้นมา ตัวนี้ก็คือนะครับ0 0อะไรตั้งไว้ล่วงหน้าเลยนะครับมันมาหลักร้อยนะครับเดี๋ยวนี้มันมาหลักร้อย3 2นะครับงวดที่แล้วมัน38เนี่ยมันมา2ตัวนะครับแม่อาจารย์จับพลาดไปนะครับคุณครับเลข อย่างเงี้ยนะครับ6กับ1นะครับงวดนี้นะครับถ้า6มันเกิดอุบัติเหตุยังไงนะครับเราก็มีตัวรองก็คือ1นะครับเพราะตัวแทนตัวเกิดของเขา ยังไงแล้วครับเราก็เลยต้องทำคุมเอาไว้นะครับ ผลสุดท้ายนะครับเลขตัวนี้เราได้แค่2ตัวนะครับมันไม่ได้ถึง3ตัวแต่ในสูตรของเรามันก็ท่านก็เห็นอยู่แล้วครับมันมี6 2นะครับใบเล็กของเรานะครับถ้าเราได้2ตัวอย่างนี้นะครับเอาใบเล็กมาเลยนะครับมาจับเลยนะครับคุณครับถ้าหาเราหายังหาไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยดูใบเล็กของเราเลยนะครับเนี่ยเราวิ่งอะไรครับเราวิ่งที่6ใช่ไหมครับเนี่ยมันมี6เห็นไหมนี่ก็6 2ตัวนี้เลยนะครับเนี่ยเราได้9 6ใช่ไหมครับมันก็ออกไปเลยนะครับเลขก็ออกที่อะไรครับ9 6 2ตรงๆเลยนะครับ9 6 2เลยนะครับ นะครับแล้วก็มาดูงวดถัดมานะครับ เราได้ตัวไหนนะครับเราวิ่งที่0วิ่งที่0นี่นะครับเนี่ยเราล็อก0ไว้เลยนะครับ ล็อก0เอาไว้เลย0นะครับ0แล้วก็มาดูตัวนี้นะครับได้8 ได้5นี่นะครับ เราได้3กับ8ใช่ไหมครับ3กับ8ทีนี้เราได้1นะครับเนี่ย ได้1นะครับเนี่ยรวมกันได้1เราเอา9มานะครับก็คือตัวนี้เราใช้9หมดนะครับมันก็ได้0งวดนี้นะครับมันก็คือฟรีเวย์ไปนะครับมัน0ทั้งหมดเลยนะครับมันมาหลักร้อย คู่ของเรามันนะครับใบเล็กเราไม่มีนะครับ งวดนี้นะครับมันออก อะไรครับ4 4นะครับ ข้างล่างนะครับข้างล่างมันก็ถูกนะครับ3 2เห็นไหมครับเนี่ยมันไม่พลาดนะครับใบเล็กของเราตัวบนเรามันมี0 4ใช่ไหมครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยอย่างนี้เลยนะครับ0มันก็มี0 4อยู่แล้วนะครับผลปรากฏเขานะเขาออกเป็นหลักร้อยนะครับ เป็นหลักร้อยเลยนะครับก็ออกไปที่อะไรครับปากกาแดงดีกว่านะครับคุณครับ อย่างนี้เลยนะครับเนี่ย0 4 4ถ้างวดนี้นะครับหลักร้อยที่อาจารย์จับงวดที่แล้ว8ไงครับหลักร้อยตรงเลยนะครับ8 4 2นะครับมันก็พลาดไป เส้นยาแดงผ่า8นะครับแล้วมาดูทีนี้มันเข้า3ตัวแล้วนะครับ <laughs> ตั้งใจเลยนะครับคุณครับลองดูนะครับเอาสูตรนี้ไปใช้ลองดูนะครับ เราได้อะไรครับตัววิ่งของเรานะครับเราได้2 2เราวงไว้เลยนะครับ2แล้วนะครับ2เอาเลขท้ายนะครับมาเอาบวกกันนะครับเราได้เลขวิ่งเลยนะครับถ้าสูตรนี้ยังเดินต่อนะครับอาจารย์คิดว่านะครับน่าเดินต่อนะครับสูตรตัวนี้นะครับ8ตัวหน้าเราได้4นะครับเนี่ย4นะครับเราได้อะไรครับ เราได้2 8 4เราได้2กับ0นะครับตัวนี้2แล้วก็0นะครับอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยได้2กับ0ใช่ไหมครับทีนี้เราก็ บวกกันนะครับได้2ได้2ใช่ไหมครับทีนี้เรา9มา เนี่ยคุณครับมันถูก2ตัวแล้วนะครับเนี่ยเราได้2 1นะเห็นไหมครับเนี่ยมันได้เลยนะครับมันได้ง่ายๆเลยนะครับ2 1เลยนะครับ งวดนี้นะครับก็ขอให้มันเดินต่อนะครับคุณครับสูตรทุกสูตรเจ้าประคุณเจ้าที่เจ้าทางนะครับก็สมพรนะครับคุณครับก็เราก็ตั้งเลยนะครับเนี่ยเราตั้ง2 1เอาไว้นะครับตั้ง2 1เอาไว้นะครับ2 1 2 1เอาไว้ที่นี้เราเอา3กับ2เนี่ยนะครับมาเสียบนะครับมันก็ถูกในตัวนี้นะครับคุณครับเนี่ยมันถูกในตัวนี้เลยนะครับมันก็ออกไปที่เพราะตัวนี้เขากำลังเข้าหลักร้อยยังไงครับเนี่ยมันออกอย่างนี้เลยนะครับ2 2 1นะครับ อย่างนี้เลยนะครับแล้วก็มาดูงวดที่เพิ่งผ่านไปนะครับ ถ้าเราจับสูตรแบบนี้มานะครับมันดูมันง่ายนะครับบางทีเราไปจับเอาสูตรลึกเกินไปนี่นะครับมันกินเราง่ายๆเลยนะครับนะครับมันพลาดเอาง่ายๆง่ายๆ4ใช่ไหมครับเนี่ย4เราวิ่งแล้วใช่ไหมครับเนี่ยทั้งที่นะครับเห็นไหมตัวบนกับตัวล่างเนี่ยแค่นี้ก็ถูก3ตัวแล้วนะครับ4 3 8เราก็ไปเพ้อเจ้อไปจนนะครับไปจนสุดกลัวคุณครับ แล้วเรามาดูตัวของเราได้อะไรครับตัวนี้นะครับแม่นะครับถ้าหยิบสูตรนี้มาคุณเอ้ยป่านนี้นะครับท่านก็คงจะ นะครับแต่เราก็ทำถูกนะครับ48กับ43ใช่ไหมครับที่ให้ดูวิดีโอไปเมื่อสักครู่นะครับ3กับ4ใช่ไหมครับอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยเราได้อะไรครับเราได้7นะครับ7 7เลยนะครับ7 7ทีนี้มันได้4ใช่ไหมครับ4 4ทีนี้เราเอา9มาใช่ไหม9ของเราตัวนี้นะครับเนี่ย9เนี่ยคุณครับเราได้4 3เลยเห็นไหมเนี่ย4 3เลยนะครับ4 3เลยง่ายนะครับพอหวยออกแล้วจะบอกคุณเอ้ยนะครับเจ้าที่เจ้าทางนะครับอย่างนี้เลยนะครับ ได้4 3พอเราได้4 3แล้วเราก็ตั้ง4 3เอาไว้ใช่ไหมครับเนี่ย4 3เนี่ยแบบตัวนี้เห็นไหมนะครับ2 1เราตัวนี้ลงมา4 3ทีนี้เราก็เอา3กับ8นะครับเอา3กับ8มาเสียบนะครับถ้า3มันก็3 3 4ใช่ไหมครับอาจารย์ยังจับไปเลยนะครับแม่แล้วก็ทำไมไม่จับตัวนี้ด้วยนะครับคุณครับแม่เสียดายเหลือเกินนะครับมันก็ออกไปแบบนี้เลยนะครับ ออกไปอย่างชนิดที่เราแม่นะครับ ตาสว่างฟ้าสว่างเลยแล้วครับคุณครับสำหรับงวดนี้นะครับ งวด16 ธันวา 67นะครับก็ขอให้คุณทุกท่านนะครับตามที่อาจารย์ได้ ขึ้นโลโก้ไว้เลยนะครับคุณครับก็ขอให้ คุณมีความสุขนะครับกับสูตร ดึงดูดโชคลาภของเรานะครับ3ตัวตรง ชุดเดียวนะครับ <laughs> ชุดเดียวนะครับเรามั่นใจชุดเดียวแต่ก็มีชุดรองอีกชุดหนึ่งก็แบบตัวนี้นะครับเนี่ยมัน3 3 3 3 4 3ใช่ไหมครับ8 4 3มันก็ถูกเลยนะครับงวดนี้ถ้า6เรามาก็ยังนะครับถ้า6เรายังอยู่นะครับ เราอย่าไปทิ้งนะครับ เพราะว่างวดนี้นะครับมันรู้สึกว่า6มันจะเป็นไปตรงกับเลขดับอะไรของใครใครก็คอมเมนต์มาเยอะแยะแล้วนะครับว่าโอ้ครับบางทีมันไม่ดับหรอกครับคุณครับเลขอะนะครับ เราวิ่งอะไรครับเราวิ่ง0นะครับงวดนี้นะครับเนี่ย0ตัวเดียวเลยนะครับ0ตัวนี้นะครับอาจารย์ถอดมาแล้วนะครับหลายสูตรเลยนะครับก็เลยต้องเอาสูตรนี้มาให้ดูง่ายๆอันนี้จริงอะสูตรมันทำลำบากนะครับแต่เราเอาสูตรง่ายมาให้คุณดูไงครับก็คือตัวนี้เราใช้หลักหน่วยมายืดแค่นั้นเองใช่ไหมครับเนี่ยอย่างนี้เลยนะครับก็ถูกแบบนี้เลยนะครับ มันเอาแบบนี้เพื่อท่านจะได้เอาไปใช้ได้อย่างง่ายๆนะครับ อาจารย์ก็ขอบคุณนะครับสำหรับท่านที่คอมเมนต์มาบอกว่ายอดโมเริ่มอีกแล้วนะครับทั้งที่นะครับลูกหลานพยายามนะครับพยายามแม่นะครับพยายามไม่ให้เข้ามานะครับคุณครับเขาก็บล็อกแล้วก็โผล่อยู่เรื่อยจริงๆนะครับ อะไรครับเนี่ย7อาจารย์ไม่ได้โกรธหรอกนะครับแต่มันทำให้คนอื่นเขารำคาญเนี่ยนะครับคุณครับ นี่ เราได้อะไรครับเนี่ยได้7นะครับตัวนี้ได้2นะครับ อาจารย์ไหว้เลยนะครับคุณครับอาจารย์ไหว้เลยนะครับ9 7อาจารย์ก็ทำไปตามสูตรของอาจารย์นะครับอาจารย์ไม่ ได้6นะครับเราเอา9มาใช่ไหมครับเนี่ย นี่นะครับเราได้ตัวตรงของเขาเลยนะครับ5อย่างนี้เลยนะครับเนี่ยเราได้ตัวตรงไว้แล้วนะครับคุณครับเนี่ยนะครับอาจงวดนี้นะครับเราอาจจะมีโชคกันนะครับคุณท่านครับเอาไปเป็นแนวทางนะครับมาเราก็ไม่รู้เลยนะครับว่ามันจะออกจริงหรือไม่นะครับแต่เรามันเลขกำลังแรงนะครับเราก็ตั้งไว้เลยนะครับเนี่ยเราตั้งไว้ง่ายๆเลยนะครับเราตั้งอะไรครับ0 5นะครับมันตัวเดียวนะครับที่อาจารย์มั่นใจตอนนี้นะครับ0 5เดี๋ยวจะเหมือนกับงวดที่แล้วอีกนะครับไปมั่นใจตัวนั้นเป็นตัวรองท่านก็เลยพาผิดไปด้วยนะครับก็พาผิดไปด้วยนะครับอาจารย์ก็ขอโทษด้วยนะครับ <laughs> อาจารย์มันชอบเป็นฝ่ายผิดอยู่เรื่อยนะครับเป็นผู้ให้แท้ๆนะครับคุณครับถ้า6นะครับมันไม่มานะครับเพราะว่าเลขตอนนี้นะครับมัน6กับ0ใช่ไหมครับทีนี้มันก็เหลือตัวเดียวเลยนะครับ นะครับอาจารย์จะวงตัวเดียวเดี๋ยวจะพลาดอีกอาจารย์ไม่กล้าวงแล้วนะครับเอาไว้2ตัวดีกว่านะครับถ้าหากท่านมีบุญมีกุศลของท่านเองนะครับคุณครับท่านก็จะเห็นเองนะครับ มันก็จะบังเกิดขึ้นมาเองนะครับโชคก็จะบังเกิดขึ้นมาเองนะครับคุณครับ จะบังเกิดขึ้นมาเองเลยนะครับเพราะเป็นสูตรในแนวทางที่มันยังไงครับคุณครับมันง่ายมากนะครับเลขนะครับถ้าเราเอาสูตรแบบยากๆตอนนี้เราถอดนะครับมันมี5กับ0พอดีอ้าวบังเอิญมาจับสูตรนี้มันทั้ง5ทั้ง0มันมาด้วยกันเลยนะครับอย่างงวดที่แล้ว3กับ8เห็นไหมครับเนี่ยมันมาด้วยกันเลยนะครับอาจารย์ก็เลยคิดว่าอ้าวนะครับเลขมันน่านะครับแล้วก็รีบเอาสูตรนี้มาลงให้คุณได้ดูนะครับบางท่านอาจจะไป หาซื้อสลาก N3 หรือสลาก N6 อะไรแล้วแต่นะครับคุณครับเผื่อเราจะได้ เอาไว้นะครับเพื่อ ให้มันมีความสุขกันนะครับเราทำเองได้นะครับสูตรง่ายๆแบบนี้นะครับคุณครับไม่ได้นั่นเลยแคปเลยนะครับ บางท่านทำไม่เป็นท่านก็อยากจะเรียนเดี๋ยวนี้ท่านบอกเริ่มเก่งแล้วนะครับท่านเอาไปวิ่งนะครับงวดที่แล้วเราให้4ตัวนี้นะครับมันบังคับกันนะครับงวดนี้นะครับถ้า6เข้ามากับ0จริงนะครับคุณครับก็อย่าลืมนะครับว่าเลขมันดับไม่ได้นะครับอย่าลืมนะครับช็อตเด็ดของเรางวดนี้นะครับไม่ทราบนะครับว่าเราจะ แหมนะครับมันคล้ายคลึงกันมากเลยนะครับแต่มันจะเบิ้ลตัวหนึ่งนะครับ ก็ลองติดตามดูนะครับอย่า <laughs> ว่าอาจารย์อย่างนั้นอย่างนี้เลยนะครับบางท่านก็บอกให้ออกก่อน1วันนะครับ ออกก่อน1วันบางท่านก็บอกออกวันหลังดีแล้วนะครับคุณครับ มันก็มีเหตุผลนะครับทุกด้านบางท่านก็อยู่ถึงเมืองนอกบางท่านก็อยู่เมืองนอกเหมือนกันนะครับท่านก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกอาจารย์นะครับถ้าออกเร็วมันก็ บางครั้งมันก็จะเจอเลขอะไรเขาที่ พูดไม่ได้นะครับคุณครับเนี่ยอย่างนั้นแหละครับ นะครับเราก็ นะครับสูตรทุกสูตรนะครับอาจารย์เอามาเนี่ยนะครับล้วนแต่เป็นเลขที่ท่านบอกว่ามั่นใจบางท่านก็ บอกว่า100สูตรไม่ตามตามไม่ไหวอะไรคุณครับเราทำสูตรเดียวนี่นะครับ ทุกงวดเสร็จเลยนะครับรับรองไม่ชนะเลยครับไม่มีทางไม่มีโอกาสเลยนะครับ ถ้าเราหยิบสูตรถูกมาแล้วเรามีความคิดได้ขนาดนี้นะครับคุณครับแล้วก็บอกว่าอาจารย์ยอดโมอาจารย์ขี้โมอาจารย์โอ้โหนะครับไม่เป็นไรครับไม่โกรธไม่โกรธครับกลับจะไหว้คุณซะอีกนะครับขอบคุณนะครับ นะครับลูกหลานเขาก็พยายามลบนะครับลบเพื่อเพราะรู้ว่ากับผมเนี่ยมันน้อยใจแล้วมันก็จะเสียสมาธิอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แทนที่จะพาคุณไปถึงฝั่งกันก็นะครับก็เหมือนกับที่เขาว่านั่นแหละครับ <laughs> มีอะไรมา นะครับแม้แต่ท่านเห็นไหมครับ พระพุทธนะครับอยู่ในโบสถ์นะครับบางคนเข้าไปในวัดก็ว่า พระไม่ยิ้มไม่ <laughs> นั่นแหละครับนี่แหละครับมันคือชีวิตจริงนะครับชีวิตจริงนะครับ อาจารย์เนี่ยนะครับมันไม่ยึดมั่นอยู่แล้วละครับคุณครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็บางทีก็ยังไปละเมิดนะลองคิดดูสิครับคนเราโอ้โหนะครับมัน นะครับอย่างบางครั้งเนี่ยนะครับท่านชอบหวยสูตรท่านก็ดูหวยสูตรอย่างเงี้ยนะครับถ้าท่านชอบหวยฝันมันก็แล้วแต่นะครับมันก็แล้วแต่นะครับเพราะบางคนชอบไม่เหมือนกันใช่ไหมครับเนี่ยบางคนชอบศูนย์บางคนบอกว่าศูนย์ดับศูนย์ไม่มาอาจารย์ก็พยายามทำไปตามสูตรใช่ไหมครับสูตรที่อาจารย์ทำนี้ไม่มีการที่ว่าจะเข้าข่ายหลอกลวงคุณเลยนะครับให้คุณได้ทำเองได้เลยนะครับแล้วก็ลองดูนะครับทุกสูตรทุกแนวที่กระผมได้ทำขึ้นมานั้นนะครับมันมีที่มาหมดของตัวเลข แล้วก็มาจริงๆด้วยนะครับอย่างงวดที่แล้วก็บอกว่าปักธงที่4แล้วไปไหนไม่ได้ก็บังเอิญนะครับมันก็ถูกก็ยังโดน นะครับตาม่าว่าไอยอดคุยไอยอดขี้คุยอะไรอย่างเงี้ยคุณครับก็อาจารย์นะครับก็อึดอัดเหลือเกินนะครับทุกวันนี้นะครับอึดอัดมากๆนะครับ อาจารย์ก็นะครับ ให้สูตรคุณเอาไว้เนี่ยเยอะๆแล้วนะครับคุณครับถ้าหากว่าวันไหนอาจารย์เลิกทำแล้วนะครับท่านก็อาจจะต้อง มันอาจจะจอขาวเงียบไปนะครับก็เอาสูตรพวกนี้ไว้ใช้นะครับแคปเอาไว้เลยนะครับแคปเอาไว้เลยนะครับแคปเอาไว้หลายสูตรหลายแนวนี่นะครับเป็นสูตรโบราณนี่คือใช้ได้จริงนะครับใช้ได้จริง นะครับใช้ได้จริงโดยเฉพาะ สูตร 2,000 หลักพันหลักนะครับที่อาจารย์ทำมาได้200กว่าตัวนะครับนั่นนะยิ่งโดนดราม่าหนักเลยนะครับ <laughs> ดราม่าหนักเลยนะครับ ว่าเขาก็ทำได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับทำได้ทำไมไม่เอามาอวดเอามาให้เขาชมกันบ้างล่ะครับคุณครับเอามาให้FC ทุกท่านที่อยากจะถูกหวยเนี่ยอยากจะมีโชคเอามาให้เขาดูมั่งดีครับ ครับสำหรับคลิปนี้จากลาท่านเพียงเท่านี้สวัสดีขอบคุณขอให้โชคดีมีความสุขนะครับปีเก่าใกล้จะจากไปก็ขอให้คุณทุกท่านมีแต่โชคเงินทองไหลมาแบบสูตรดึงดูดโชคตามที่อาจารย์ได้ เขียนโลโก้แบบนี้นะครับสูตรดึงดูดโชคลาภของเรามาแล้วนะครับสวัสดี